บ่ขอลดจักบาท ว่าแต่เฮ็ดสวยถืกใจ เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่ Tam อ่านแล้ว Tam ชื่นใจมาก จริงๆ แล้วท่านที่ขอต่อขอลดจะชอบพูดเล่นๆ ขำๆ กับ Tam เฉยๆ แล้วก็จะมีส่วนน้อยมากที่ขอลดแบบจริงจังแบบเธอต้องลดให้ฉันเท่านั้น แต่โดยส่วนมากก็คือจะชอบให้ทิป Tam ให้ทิปมาสเตอร์ในร้าน รวมไปถึงน้องผู้ช่วย ยังไม่พอยังเอาของติดไม้ติดมือมาฝากตลอด ตอนนี้ช็อกโกแลตน่าจะมีครบทุกประเทศแล้ว เอาจริงๆ แล้วเรทที่ Tam ตั้งกับผลงาน Tam ก็มองว่ามันสมเหตุสมผลกันนะทุกท่าน ที่ Tam ทำเนาะ Tam ก็จะทำคิ้ว high stroke อยู่ที่ 17 เท่า เครื่องที่ Tam ใช้จะเป็นเครื่องไซออนนำเข้าจาก USA 25 เท่า ส่วนสีหลักๆ เลย Tam ก็ใช้แบรนด์อิตาลอน 1.7 เท่า แล้วณปัจจุบัน Tam ก็เป็นช่างมาแล้ว 8 ปี ประสบการณ์ทำงาน การร่ำเรียน และการค้นหาเทคนิคใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์สำหรับผิวของคนไทย กว่าจะได้ผลลัพธ์หลังทำแบบนี้ และผลลัพธ์หลังลอกแบบนี้มามันไม่ได้ง่าย และการที่จะได้งานหลังลอกติดสวยๆ แบบนี้ต้องบอกเลยว่า 1 ปล่อยเล็มขุมห้ามเกิน 2 มิล 2 อย่ากดเครื่อง อย่ากำเครื่อง ปล่อยมือให้สบาย 3 ลงในชั้นผิวที่เบามากๆ แบบไม่ใส่ครีมชาลูกค้าก็ไม่รู้สึกเจ็บ 4 เดินย้ำเส้นออกจากตัวเองทางเดียว 5 รอบ แล้วกลับมาเก็บอีก 3 รอบ แล้วเราจะได้สีที่อิ่มฟูแบบนี้ นี่แหละกว่า Tam จะคิดวิเคราะห์และสร้างสรรค์ออกมาได้ขนาดนี้มันไม่ง่าย ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้าใจและให้คุณค่ากับงานศิลปะที่ Tam รังสรรค์ขึ้นมา เงินทุกบาทที่ทุกท่านจ่าย ทุกท่านได้ความสบายใจ ความมั่นใจ และความใช้ชีวิตง่ายกลับไปแน่นอน